เอาเวลาใส่สนับมือ ใส่ฝั่งนี้ ใส่ไปในกระเป๋าขวา
อันนี้เนาะ แบบนี้สมมตินะสมมติไม่มีกระเป๋า
เอาใส่ยัดเข้าไป เอาเอาสมมุติสมมุติมีก็เอามึงยัดข้างข้างมึงแหละข้างขอบเกงในมึงก็แล้วของมึง
ชุดนอน อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะสมมติอันนี้
เออยัดเข้าไป
อ่ะ
เออ
สมมติสมมติแบบนี้ใช่ไหมอ่ะ
อ่าสมมุติ ยัดเข้าไปให้ลึกอย่าให้เขาเห็น
อุ้ยมันเข่ากางเกงใน
นะเออก็นั่นแหละยัดเข้าไป
อืม
เสร็จปั๊บสมมุติถ้ามีเรื่องค่อยๆลูบมา ใส่
นี่เหรอ
ใส่ ค่อยๆลูบใส่ เบาๆอย่าให้เขารู้ว่าเราเตรียมการ เออแล้วก็ต้องรีบใส่ให้เร็วที่สุดเลยเฮ้ยใส่ให้เร็วเออใส่แล้วก็กำ
อ่ะ เอาใส่แล้วเนี่ย
เห็นไหมเอาลองต่อยเฮีย
ไม่
เออก็นี่ไง ก็นี่มันแข็งไง
อ๋อ
เข้าใจยังมันแข็ง
มันไม่ถนัดหนูต้องถนัดซ้าย
อ่ะใส่ด้วยใส่ถนัดซ้ายก็ใส่ซ้ายด้วยอ่ะ
แตกเลยเด็
อ่ะก็แตกไหมหรอทั้งขวดทั้งอะไรก็แตกคิ้วก็แตกอะไรก็แตกเนี่ยเอา เออทีนี้ มันจะมีอีกสเต็ปหนึ่ง ถอยออกมาที่เฮียสอน
มันอยู่ด้านไหนวะ
ถอยมือมาเปิด
เนี่ยอันนี้
เออกิ๊กมีกิ๊กมีขึ้นมา โอ้ยมึงนี่ช้าเดี๋ยวบ่ะ
เอ้ยมัน ไม่มันแข็ง
เฮ้ย ใช่บ่อยๆอะไรเนี่ย เข้าใจยัง นี่ใช้บ่อยๆเวลาจับเนี่ยจับอย่างนี้ เวลาสู้เนี่ยจับอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ทั้งต่อยได้ทั้งแทงได้เข้าใจไหม เข้าใจไหม ฮะ
เข้าใจค่ะ
เออฝึกจับบ่อยๆ เอาเก็บมีด เก็บมีดตรงนี้ เอาเก็บ เออเก็บค่อยๆระวังบาดมือมือซะ
โอ้ย
โอ้ย เก็บนี่เห็นไหมเนี่ยเก็บตรงมันเก็บอ่ะ
ก็มันแข็งนี่นะ
โอ้ย ก็นี่ก็ภาพตัวขยับนิดเดียวเนี่ยตรงเนี้ยสลักมันนิดเดียวเนี่ย นี่น่ะ นี่น่ะนี่น่ะ สลักเก็บนิดเดียวแล้วก็ดึงมาทัว นี่เห็นไหมเนี่ย ขนาดกูเก็บมือเดียวกูยังเก็บได้เลยเนี่ย เอามือออกเดี๋ยวนิ้วขาด
เฮ้ยเฮ้ย
ตก เออเอาขาดจ้อย เล็บขาด เอาพร้อมยัง
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยแม่งกระเด้งเลย เอาซ่อมนี่กูจะเก็บให้ดูมือเดียว เห็นไหม
มันต้องต่ออันนี้
นิ้วโป้นิ้วโป้นิ้วโป้จับเก็บ กูนี่ต้องมานั่งสอนมึงเนาะ นิ้วโป้จับเก็บ เก็บมือเดียวนะ เหี้ยเอ้ยเด้งเหลือเกินอันนี้อันใหม่ อ่ะ เวลาจะใช้คืออย่างนี้ใส่ไว้ในกระเป๋า ค่อยๆขยับนิ้ว เห็นไหม เออเนี่ยคือท่ามัน เนาะ โอเคไหม เออเวลาเก็บก็ค่อยค่อยว่ากันมันมีเรื่องแล้ว
มันจะเก็บนะมันจะ
มีเรื่องเราไม่ต้องเก็บหรอกอืมยังไงก็แทงอยู่ดีแหละ อืมโอเคไหม ขี้เกียจจับกล้องว่ะ เอาไปฝึกใช้ดิวะรำคาญว่ะ เออ